ค่ะร้าน Inbag Inbag นะคะ วันนี้จะมาแนะนำไซส์ใหม่ของทางร้านนะคะ เป็นไซส์ SL ค่ะ เป็นไซส์ที่ตรงรุ่นของ S หูยาวนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยค่ะ ถ้าเป็น S หูยาวเนี่ยทางร้านเนี่ยก็จะแนะนำเป็นไซส์ M เนาะก็คือความยาวเนี่ยมันได้นะคะ แต่ว่าด้านกว้างอะค่ะ มันจะเหลือเนื้อที่อะค่ะ มันก็ใส่แล้วมันก็ดูไม่สวยอะนะคะ หลายท่านลูกค้าก็บอกเอ๊ะน้องคะกับมันยังเหลือเนื้อที่ค่อนข้างด้านข้างเนี่ยเยอะเลย พี่จะใช้ไซส์ไหนดีคะ เราก็บอกว่าน้องแอดมินก็แนะนำว่ามันไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าด้านข้างพอดีความยาวก็ไม่พอดีอีกใส่กระเป๋าแล้วก็จะไม่สวย ทางร้านเลยตัดใหม่เลยค่ะ เป็นไซส์ใหม่ขึ้นมานะคะ ตรงรุ่นนะคะเป็น S หูยาวนะคะ ใช้ที่จัดไซส์ SL นะคะ นี่นะคะ ด้านข้างจะกว้างกว่านะคะ กว้างกว่าไซส์ M นะคะ SL ตรงนี้ 27 เซนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ดูว่าไซส์ S หูยาวอะค่ะ ใส่ที่จัดระเบียบไซส์ SL แล้วจะเป็นยังไง ของเราจะไม่มุมชนมุมนะคะ เพราะว่าถ้ามุมชนมุมมากๆเนี่ยค่ะ มันจะดู กระเป๋าไม่สวยอะค่ะ มันจะดู ทื่อๆไปนะคะ ถ้าใส่ไปแล้วลูกค้าบางท่านเนี่ยจะแบบน้องคะมันรู้สึกยังหลวมๆ พอใส่ของเข้าไปแล้วค่ะ มันก็จะดูพอดีนะคะ แล้วก็กระเป๋าจะไม่เป็นทรงกล่องเนาะ อันนี้ใส่แล้วนะคะ ตอนนี้ไซส์ SL เราทำมา2สีนะคะ เป็นสีเทากับสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้า เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะ2สีเนี้ยจะขายดีอยู่แล้วสำหรับแบบ Longchamp นะคะ เดี๋ยวเราใส่ของกันดูว่าพอใส่ของกับ กระเป๋าที่เป็น Longchamp ที่เป็นเนื้อเงาๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเห็นเป็นรอยของของหรือเปล่าว่าของของมันจะนูนขึ้นมาไหมนะคะ แล้วพอใส่ไปแล้วอะค่ะ ที่ว่าฐานแข็งเนี่ยมันแข็งจริงหรือเปล่านะคะว่าเอ๊ะ ต้องซื้อแผ่นรองเพิ่มไหมอะไรไหมนะคะ อันนี้ใส่ไปตรงกลางแล้วนะคะ อันนี้ใส่ด้านข้างนะ นี่ใส่แล้วนะคะ ยังไงดี นี่ค่ะ เห็นไม่เห็นนูนๆเนาะ เนี่ยค่ะ กระเป๋าดูเป็นทรง ดูมีชีวิตชีวานะคะ ไม่เป็นกล่องแบบกล่องสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนเอากล่อง A4 ใส่มาอะไรเงี้ย นี่ที่จัดระเบียบ ตรงกลางหยิบจับของได้สะดวกนะคะ ลูกค้า เพราะมันไม่หุบเข้าหากัน เราเสริมถึงข้างบนนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ โทษนะคะ ให้ลูกค้าดูแบบชัดๆอย่างนี้ดีกว่า นี่ เราใส่ของไปแล้ว ตรงกลางเนี่ยค่ะ จะหยิบจับของได้สะดวก เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ยังมีช่องเล็กๆอยู่นะคะ เผื่อลูกค้าจะใส่แบบ การรถไฟฟ้า บัตรที่จอดรถหรืออะไรเงี้ย เสียบไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบเล็กๆตรงนี้ได้นะคะ หยิบจับได้สะดวกใช้งานสะดวกนะคะ ไม่ต้องมาหาของนะคะ ฐานแข็งนะคะ ด้านข้างเสริมแข็ง เป็นช่องรอบนอกทั้งหมดนะ ที่จัดระเบียบของทางร้าน ชื่อร้านเรา ชื่อแบรนด์เรา Inbag Inbag นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับกระเป๋าทางร้านเราจะดูแลนะคะ แล้วก็พยายามจะหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาให้ลูกค้าได้ใช้กันนะคะ แล้วก็ได้ดูกันว่าแบบเอ๊ะ อันไหนจะแมทกับกระเป๋าเราดีหรือยังไงดี อันนี้ตรงรุ่นเลยนะคะ S หูยาวใช้ที่จัดระเบียบ S ไซส์ SL ค่ะ ไม่ต้อง M แล้วนะคะ เพราะ M เนี่ยไม่พอดี อันนี้พอดีค่ะ อันนี้พอดีค่ะ ลูกค้าบางท่านไม่ชอบหูตรงนี้ตัดออกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย สวย เห็นไหมคะ กระเป๋ายังดูสวยอยู่นะคะ ถ้ายังไงลูกค้าฝากกดติดตามน้องนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ เผื่อลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ใช้Longchampเนี่ย S หูยาวกันค่อนข้างเยอะนะคะ จะได้มีที่จัดระเบียบกระเป๋าที่สวยๆนะคะ หาของง่าย และทำให้กระเป๋าเป็นทรงสวยแบบนี้นะคะ ถ้ายังไงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย